วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรี ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลบ้านแลง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีนายเฉลิมเกียรติ คงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทาน นายชูชาติ รักจิตร ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายสุดชาย พรหมลมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หนึ่ง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สอง นายธนพล สงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สอง นายสมจิต อำนาจศาล ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และนายสุรศักดิ์ สุพรรณคง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่วัง พร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ ณ บริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการนี้องคมนตรีได้พบปะเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานจากนายเฉลิมเกียรติ คงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทาน และนายชูชาติ รักจิตร ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ผลงานร้อยละเก้าสิบ มีลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน ความกว้าง แปด เมตร ความสูง ยี่สิบหก เมตร ความยาว สองร้อยห้าสิบจุดแปดห้า เมตร ความจุที่ระดับเก็บกัก สามจุดหนึ่งสอง ล้านลูกบาศก์เมตร หากก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกประมาณ สี่พัน ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของราษฎรตำบลบ้านแลง ในช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง ช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบ้านแลง และเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพิ่มรายได้ให้แก่ราษฎรในพื้นที่อีกด้วย จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนราษฎร ในพื้นที่ตำบลบ้านแลงและตำบลบ้านเสด็จ พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้า โครงการฝายแม่อางบ้านดงพร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลบ้านแลง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีนายเฉลิมเกียรติ คงวิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีกรมชลประทาน และนายวีระเจนจบ ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้าง สำนักงานชลประทานที่ สอง บรรยายสรุปความก้าวหน้า ผลการดำเนินงาน โครงการฝายแม่อางบ้านดงพร้อมระบบส่งน้ำ มีลักษณะเป็นฝายคอนกรีตล้วนปนหินใหญ่ มีความยาวสันฝาย ยี่สิบสอง เมตร ความสูงสันฝาย สาม เมตร ปัจจุบันมีผลงานร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเดือนกันยายน สอ พันห้าร้อยหกสิบสี่ และหากดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก ในช่วงฤดูฝนได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไร่ ฤดูแล้ง สี่ร้อย ไร่ เป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่ ทำให้ราษฎรสามารถทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี และช่วยให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น